ประกาศให้น้องๆทุกคนทราบกันนะครับ ว่าช่องของพวกเราเนี่ยมีทั้งหมด 3 ช่องเลยนะครับ ได้แก่ช่องละครสั้นแนวแฟนตาซี คือช่อง DING DONG DAD และ Granny and Kids และที่น้องๆหลายๆคนยังไม่รู้ก็คือ พวกเรามีช่องเกมกันแล้วด้วยนะครับ นั่นก็คือช่อง DZ FamZ ฝากน้องๆใจดีทุกๆคน ช่วยไปกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันให้ครบทุกช่องด้วยนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับโอ้โหทีมงาน DING DONG DAD ทั้งหมด 10 คนนะครับ จะมาเล่นเกมนี้ Among Us นะครับ เดี๋ยวเราไปรายงานตัวกันว่ามีใครเล่นกันมั่ง นี่คือทีมงานของ DING DONG DAD ทั้งหมด 10 คนเลยนะครับ นี่
I am a carrot.
ของพ่อภูนะครับ ตัวสีน้ำเงินภูเวเกอร์ตัวนี้ แล้วก็ อยู่นิ่งๆก่อนที่อ่านไม่ทัน มีใครอะอันนี้ตัวสีม่วงนะครับบาน่าบิลแล้วก็มีพี่ปิงนะครับ มีเซนเป็นตัวสีส้มนะครับ มีต้นไม้งอกอยู่บนหัวแป้งเป็นตัวสีขาวนะครับ
เป็นมันสำปะหลังจ้า
พี่แป้ง พี่วอกตัวสีฟ้าโหเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยตัวนี้ แล้วก็มีน้องอาร์ตนะครับ อีกคนนึงน้ำผึ้งตัวสีชมพูโหมีดอกไม้ ทั้งหมดนี้นะครับ คือทีมงานของ DING DONG DAD นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกม Among Us ดู
พร้อมแล้ว
เอ้ยลืมจิ๊บไปคน
โคตรเศร้าเลย
โทษ
เฟอร์ซ่าด้วยค่ะ มีเฟอร์ซ่าด้วยค่ะ
เฟิร์สซ่าตัวสีแดงโอ้โหทรงผมโมฮอคอ่ะเกมเริ่มแล้ว ใน 5 วินาที
ไปเป็นเพราะ
เขาบอกว่าให้โอ้
มีสองคนที่เป็น
มีอยู่ 2 คนที่เป็นฆาตกรนะครับตอนนี้ ว้าว ใครคือฆาตกรใครคือฆาตกร
เรา
อยู่คนเดียวไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่โอ้ห้องนี้มี3 คนเอ้ยเดี๋ยว
เก็บรหัสของทำไมเอ้ย เอาใครกดเนี่ยโอ้ย
หือ พี่ภูกดปุ่ม report
อ้อแบบทำไมเนาะ
พี่ภู
เอาพี่กิ๊บตาย
มีข่าวมีอะไรพูดแบบ
มีอะไร
เฟิร์สไง
ฆาตกรคนนั้นมันต้องไม่เนียนมากแน่ๆ
อ้าว
ไอ้เฟิร์สไง มัน
พลิกเลย
เฟิร์สมันฆ่า
พี่เฟิร์สไม่เนียนเลยอ่ะ
จิ๊บมันไม่ทันเห็นพี่เดินมาข้างหลังไงพี่เดินมาเห็นมันจ้วงพอดีเลยอะ
กดเตะออกจาก
เฮ้ยกำลังเดินเข้าห้องแล้วพอดีอะเฟิร์สมันจ้วงแล้วอะ
impostor มีสอง
จ้วงไอ้จิ๊บไปต่อหน้าต่อตาเลย
การ
พี่เฟิร์สกดอย่างเดียวแน่เลย
แล้วฆาตกรมันเห็นฆาตกรด้วยกันปะ
เห็นครับพี่
เห็นค่ะฆาตกรเห็นฆาตกร
เห็นเหรอ เฟิร์ส
คน
ถ้าเฟิร์สบอกมาพี่จะไว้ชีวิตเฟิร์สอีกคนนึงคือใคร
พี่ไม่ไว้ชีวิตเฟิร์สตั้งแต่
แล้วเขาไม่โหวต
โอ้โห มติเอกฉันท์ เฮ้ยแล้วใครโหวตพึ่งเนี่ย ใครโหวตพึ่งมีพิรุธว่ะ
ฉันมาก
มีคนหนึ่งโหวตพึ่งเว้ย
ตาย
เออใช่ใครโหวตฆาตกรแน่ๆไม่ใช่ผม
มีพิรุธว่ะมีพิรุธไอตัวขาวๆอ่ะ
ใช่เพิ่งมีพิรุธอ่ะ
ไอตัวขาวอ่ะ
ขอนะ ขอกดได้ไหม
เฮ้ย
ก่อน
อย่าพึ่งดิเราต้องเห็นหลักฐานก่อนชัดเจนก่อน ตอนนี้นะครับ พ่อภูพูดแล้วไม่มีใครได้ยินนะครับเฮ้ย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  ขอไปทำ quest ก่อนเฮ้ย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 ถ้าแป้งตามมานี่ใช่แน่ ครับตอนนี้มีคนกำลังเดินตามมา แปลกๆนะน้องอาร์ตทำตัวแปลกๆนะ น้องอาร์ตทำตัวแปลกๆสองคนนี้เขามีพิรุธครับ เฮ้ยเฮ้ยเจอศพเจอศพ
เมื่อกี้มีใครอยู่ด้วยกันบ้างอ่ะ
เฮ้ย
เราอยู่ด้วยกัน3 คน
พี่
ผมอยู่กับบิวอ่ะ
เออใช่
กับพี่ภูด้วย
พี่อยู่กับบิวและอาร์ตเดินมาแล้วพึ่งตายพี่เห็นพึ่งเหลือครึ่งตัวเลยอะ
พี่ภูด้วย
ปิงแหละ
เมื่อกี้ใครอีกคนวะ
ถ้าปิงอยู่กับเซน มีตัวน่าสงสัยอยู่สองตัวคือสีฟ้ากับสีขาว
ใช่เงียบๆอย่างเงี้ยพี่แป้ง
พี่ไม่รู้จะพูดอะไรดี
หรือว่า
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้อ่ะพี่เห็นกล้องวงจรปิดอ่ะ
ใช่แป้งเปล่า แต่พี่บอกเลยว่าบิวไม่ใช่แน่ เฮ้ยหรือว่าใช่วะ
ไม่ใช่
เฮ้ยหรือว่าใช่วะเพราะบิวมันเดินขึ้นไปก่อนพี่อะ
แต่
แต่ว่าอาร์ตอะ
ไม่น่าใช่พี่เพราะศพ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันตายทั้งสองศพ
อาร์ตอะไม่ใช่แน่ๆเพราะอาร์ตเดินตามหลังพี่มา
ตายศพ ใช่
ไม่หนูก็ทำแพ้กับพี่ไง
สงสัยบิวนี่แหละวะ มัน
บิว
ไม่ใช
รับตาไปแป๊บนึงอะ
่
แน่ๆโหวตบิวเลย
วอกแน่นอน
ผมโหวตบิวแล้ว
เฮ้ย
หนูโหวตวอก
บิวหรือแป้งดีวะตัดสินใจไม่ถูกเลยเนี่ย
อ้าว
ไม่พี่โบอย่า หนูอยู่กับพี่นะ
พี่ไม่อยากปักปามแป้งไงพี่เห็นบิวเดิน
เป็นค่ะ อย่าปักปำหนูเลยไม่มีใครมีหลักฐาน
ขึ้นไป โอ้ไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้ด้วยเมื่อกี้เดินตามๆกันมาเอาแป้งก่อนเลย
อ้าว
เอา
ไม่มีใครออก
เสมอ รอดไปได้ไงวะ
ไปละกลัว
พี่ว่าไม่ใช่ปิงแน่นอนพี่ขออยู่กับปิงก่อนแล้วกัน จืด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  มีคนมีพิรุธตรงนี้หนึ่งคนนะครับ มีแป้งบิวอันนี้บิวอยู่นี่ นี่ปิงวอก วอกเดินไปเดินมา วอกหาอยู่ เหมือนวอกหาอยู่ ปิงกับบิว เฮ้ยถ้าปิงกับบิวเดินผ่านกันไปได้แสดงว่าไม่ใช่ อ่ะถ้างั้นทำภารกิจก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยแป้ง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 อย่ามาเข้าใกล้พี่ <laughs> หวาดเสียว ถ้าเกิดว่าเราแอบอยู่ในนี้แล้วเขาตามมาแสดงว่าเขาใช่ แสดงว่าเขาใช่ไม่ตามมาเว้ยแสดงว่าแป้งไม่ใช่แน่เลยว่ะ แสดงว่าแป้งไม่ใช่ จืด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 เฮ้ย
ใช่ด้วย
อ้าว อ้าวใคร เมื่อกี้ใครกด report นะ
วอกครับ
วอกเหรอสงสัยแล้วว่าไอ้วอกแน่เลย ใช่อาร์ตเนี่ยไม่ใช่ชัวร์
จะชาร์จแบต
ถ้าอาร์ตใช่เนี่ยพี่โดนอาร์ตไปหลายรอบแล้วบิวก็ไม่น่าใช่เมื่อกี้ดูกล้องวงจรปิดมีคนเดินผ่านบิวไปบิวก็ยังนิ่งๆอยู่แป้งนี่ก็ไม่น่าใช่พี่แอบส่องอยู่ปิงก็ไม่น่าใช่จริงๆเหลือคนเดียวแหละ <laughs> เหลือวอกคนเดียวนี่แหละ จริง
ผมเป็นคน report นะ
ๆไม่เกี่ยว
กดถูกก็ชนะเลยนะพี่
คน report นี่แหละตัวดีเลยพี่ว่าวอกแน่ พี่ว่าวอกแน่นอน
หรือว่าพี่แป้ง
ผมว่าไอ้บิวอ่ะ
ไม่ใช่
อ้าว สามคนนี้เล่นกันแล้ว
ไม่ใช่แล้ววอกอย่ามาโยน
ต้องวอกแน่เลยโหวตวอกดีกว่าโหวตวอกดีกว่า ถ้าวอกไม่ใช่เนี่ยคนต่อไปต้องบิวแล้วล่ะ เอ้ยมติเอกฉันท์ แล้ว เอ้า
บาย
เฮ้ย
หรือว่าพี่แป้ง
เอ้า
ไม่ใช่วอก
ไม่พี่ปิงกับแป้ง
พี่แป้งแหละ
โหนี่เราเป็นคนทำให้วอกโดนฆ่าเนี่ย เริ่มสงสัยแป้งแล้วว่ะ ถ้ามีอยู่3คนถ้าปิงกับ บิวโดนฆ่าก็ต้องมีใครคนหนึ่งตรงนั้นแล้วแหละ เหลือเรา3คน เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ตืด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  เอ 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 น่าสงสัยว่ะ แป้งไม่ใช่แล้ว ถ้าแป้งใช่พี่ต้องเสร็จไปแล้วเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย อุ้ย อ้าว
อา
อาร์ตตาย
พี่ปิงปะเนี่ย
ด้วย แป้ง
อะไรพี่แป้งนั่งหัวเราะ
ใช่อยู่พี่ภู
ไม่ใช่ไอ้ปิงโกหกแล้วไอ้ปิงไม่ได้อยู่กับพี่ ไอ้ปิงไม่ได้อยู่กับพี่ พี่อยู่คนเดียว
พี่แป้งนั่งหัวเราะอยู่คนเดียว
อ้าวหัวเราะ
พี่แป้ง
หัวเราะดิมีแต่คนวิ่งขนาดตามอ่ะ
เอางี้นะ บิวมีแค่เราสองคนแล้วแหละที่ไว้ใจกันได้ เราต้องโหวตถ้าไม่ปิงก็แป้งนั่นแหละแล้วรีบกดโหวตได้ทันอ่ะ มันต้องฆ่าเราแน่เลยเปิดเกมอ่ะบิวเชื่อพี่
ใครอ่ะพี่ภู
พี่เกือบเริ่มบิวก่อนแล้วเมื่อกี้
ไม่ได้
พี่ว่าต้องปิงว่ะเพราะว่าไอ้แป้งเนี่ยมันก็เดินผ่านพี่หลายรอบแล้วพี่อยู่คนเดียวด้วยอ่ะมันก็ไม่เก็บพี่เว้ย พี่เอาปิง
มีคนเดินตามหลังอยู่เมื่อกี้
พี่เอาปิง เอ้ยปิงโหวตบิวเว้ย ปิงใช่ป่ะเอ้าไม่ใช่เหรอ เอ้าเฮ้ยงั้นเราต้องรีบโหวตแป้งแล้วโหวตแป้งก่อน
ใช่พี่เราต้องรีบ
เอ้าชนะเหรอ
ชนะ
โอ้โห เนียนมากครับ
ติดแล้วแต่พี่จำทรงมอฮอกไม่ได้อะว่าใคร
สีฟ้า
คนหลุนเลยว่ะ วันนี้พี่ลองเล่นอ่ะพี่ยังไม่ตายเลยนะเก็บพี่ไว้ที่หลังนะ
ผมโดนโยนออกจากยาน
วอกพี่ขอโทษพี่ไม่ตั้งใจคือวอกดูมีพิรุธตั้งแต่ในชีวิตจริงๆแล้ว พี่ขอโทษ มีฆาตกรอยู่2คนนะครับตอนนี้ ปิดเสียงกัน โอเค มาเริ่มกันเลย เฮ้ยเห็นเซนมุดท่อเมื่อกี้ เฮ้ยเห็นเซนมุดท่อว่ะเมื่อกี้ แวบหายไปต่อหน้าต่อตา เฮ้ย เฮ้ยโดนฆ่า ไปแล้ว เฮ้ย
พี่ภูตายไปแล้ว
โอ้ my god
ตายแล้วอ่ะ
โอ้มันเก็บรวดเลยอ่ะ
ยังไม่เห็นบิวเลย
ไม่เห็นอะไร
แต่ยังไม่เห็นบิวจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่อย่ามา
แล้วพี่ภูก็ตายแปลว่าบิวเป็นนั่นแหละ
ไม่ใช่
ถ้าบิวอยู่พี่ภูล่าสุด
ไม่เกี่ยวยังทำไอ้นี่อยู่กับวอกเลย ไม่ใช่ โหวตวอก
เฮ้ยทำไมพี่ปิงเงียบจัง
ไม่รู้พี่ปิงเขาเงียบตั้งแต่ตาที่แล้ว
skip แล้วกัน
โหแล้วฆ่าพี่ก่อนใครจะแคสตัวเนี้ย พี่ต้องเป็นวิญญาณที่คอยอยู่เงียบ
ๆโอ้ยบิว
โหวตทำไมโหวตหนูกันหมดเนี่ย
ฆาตกรน่าจะเหลืออีกคนถ้าบิวเป็น
ไม่ใช่แล้วอาร์ต
ไม่ใช่บิวไม่เป็น
ฆาตกร
ตอนนี้มีแต่ผีเห็นผีนะครับ4ชีวิต
อะไรนะ
โอเคครับตอนนี้เราตามมาดูพฤติกรรมของฆาตกรนะครับ เห็นอยู่หลัดๆนี่นี่นี่ นี่ เนียนทำ quest เนียนทำ quest ฆาตกรเนียนทำ quest ครับ นี่ไอตัวนี้ตัวสีดำนี่ เฮ้ย
เห็นไหมอาร์ต ว่าไปร้ายเลย เห็นไหมว่าแล้วว่ามาโทษอ่ะ คนอื่นไปอ่ะ
แล้วมันแบบ มันเข้าใจเล่นด้วยนะ มันแบบสองคนแบบฆ่าจึกๆอ่ะฆ่าทีละสองอ่ะ
double kill อ่ะ
เออ คนหนึ่งฆ่าคนอีกคนหนึ่งฆ่าต่ออีกคนหนึ่งเลยไง
จิ๊บคนเดียวก็เลย
เลยปิดปากให้พูดไม่ได้ ไอ้ปิงนี่คราวหน้าโหวตก่อนเลยคนแรกเลย ใช่ไม่ใช่ไม่รู้โหวตก่อนเลย ไอ้ปิง
แค้นจัดแค้น
ส่วนอาร์ตนี่ก็รู้จักกันมาตั้งนานไม่น่าทำกันแบบนี้ เนียนมายืนหลาย ๆ คนไงไอเราก็นึกว่าปลอดภัยเว้ยแม่งจัดสองเลยอะตายพร้อมพึ่งเลย โหวตปิงคนแรกโหวตปิงคนแรกโหวตปิงคนแรกเออ เปิดโหวตเลยโหวตปิงออกก่อนเลย โอเค เงียบก่อน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ย
แหมเซน
ใครอ่ะ
เซนจะกดปุ่มฆ่าเหรอไปกดปุ่ม report เฉย
ผิดผมเนี่ย
พี่วอกเดินตาม
เป็นเริ่มมีพิรุธ
เซนโป๊
เซน
มันเดินตรงปุ่ม report พอดีอ่ะ
เซนกดผิดเหรอ แล้วบอกว่าเล่นเป็น โอ้แล้วบอกว่าเล่นเป็น
พี่วอกเดินตามผมมาวนใช่ปะเขาก็เดินวนตามผมมาเฉยโคตรน่ากลัวเลยรีบบวกกันดีกว่า
เหรอเซนบอกว่าวอกเดินตามเว้ยไปโทษ
ผมเดินเข้ามาทำ quest เฉย
เออ ไอเซนมันตกใจเฉย เซนมันตกใจเดี๋ยวมันเห็นวอกเดินตามมันรีบกด report ก่อน มือมันลั่น เฮ้ยแต่พี่นะยืนยันรอบนี้ พี่ยังไงก็โหวตปิงก่อนแล้ว
โหวตปิงก่อนเลย
ปิงมันทำแสบมาก ปิงมันทำแสบหลายรอบแล้ว ยืนยันพี่โหวตปิงก่อนไอเซนมันมือมันลั่นเว้ยมันบอกพี่แล้ว มือมันลั่นมันตกใจว่าแกไปเดินตามเขาดิ ปล่อยเขาอยู่คนเดียวโหวตปิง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 
ปิงปิง
ไปซะ
ปรากฏว่าไม่ใช่จ้ะ
อะไร
ปิงมันต้องมีวิธีแบบสร้างห้องนะให้ตัวเองเป็นฆาตกรแน่เลยโอ้โหโหวตเพียบเลย
มีคนโหวตผมสองคน
มีคนโหวตเซนด้วย
เป็นบทผมเฉย
ปลิวไปแล้วในอากาศ
อยู่ดีๆก็ลอย
ความแค้นส่วนตัว
โอเค เฮ้ยมันเสียงอะไรเนี่ย
มันเป็นสองอุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
พ่อ เรารีบทำ quest งั้นรีบทำ งั้นยาระเบิดแน่ อุ้ยเจอคนตาย โอเย่
เอา
โอ้ไม่
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
ให้เดานะ
ก็เรา
เมื่อกี้ต้องรีบไปแก้ออกซิเจนพี่ถ้างั้นเราแพ้
มันจะมี
แต่คนที่เป็นอ่ะ
ใช่มีผมกับวอกแต่ผมมาว่าวอก
พี่ว่าไอคนพูดคนแรกว่า มันจะมันเป็น
มันใส่ร้ายผม
มันจะเป็นไปได้ปะเนี่ย
ตัวเปล่าอ่ะร้อนตัวเปล่า
ไออาร์ตแน่เลยว่ะ
วีเราจะตายถ้าเราทำไม่ทันกัน
ไออาร์ตวิชาการเยอะสีชมพูเงียบๆว่ะ
หนูว่า
สีชมพูเงียบๆว่ะ
เพิ่งเจอกันตะกี้
พี่ว่าไม่ใช่ พี่เดาเหรอ
อาร์ตเป็นไปแล้วตามเมื่อกี้
พี่ปิงยังเป็นอยู่
เออเป็นยังเป็นสองรอบได้เลย
โอกาสน้อยโอกาสน้อย
เอ้า โหไม่มีใครโหวตพึ่งเลยเหรอ
อุ้ยใคร
อุ้ยอะไรอ่ะ
พี่อะว่าพึ่ง เอวไปแล้วน้องอาร์ต น้องอาร์ตล่องลอยไปแล้ว
โอ้ยเดินตามหนู ไม่มีทาง ทางที่จะเริ่มเดินตามพ่อไม่มีทางอย่าคิด ก็ไม่ no location you know ไม่อย่าเดินตามหนูพ่อ รีบไปก่อน
ไม่เห็นสดจริงๆหรอไม่เห็น
พี่ว่าว้าไม่เฉย
นี่ลงคอ
ไอ้พึ่งมันเดินเลยศพอ่ะ
พี่ภู
กูมาจ่อปืนยิงหัวหนู
พี่ภูคาบอยู่แล้ว
ก็บอกแล้วว่าว่ากับเต้
สรุปรอบนี้นะครับพ่อภูกับพี่โบกนะครับสองคนเป็นกัน เนียนมากของใครสีน้ำตาลเมื่อกี้
จิ๊บ
ของจิ๊บสีน้ำตาลอะโชคดีมากเลยอะเมื่อกี้ฆ่าบิวเสร็จเว้ยไอ้จิ๊บจะเดินมาเห็นอยู่แล้ว
ครูดาว
ไอ้ไม่ใช่ไอ้วอกมันจัดไอ้จิ๊บพอดีเลยพอดีจังหวะพอดีกันเลย คือถ้าพี่ฆ่าตรงนั้นนะจิ๊บเดินมาเห็นเลยนะเว้ย โอเคครับวันนี้นะครับพวกเราก็มาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับโหเป็นครั้งแรกในช่อง DING DONG DAD เลยนะครับที่พวกเราเนี่ยมาลอง cast เกมกันนะครับก็อย่าลืมนะครับไปติดตามช่อง DZ FamZ กันด้วยนะครับเพราะว่าพ่อภูกับพี่ดีมเนี่ยก็ cast เกมมาอยู่ในช่องนั้นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆมีเกมไหนเนี่ยแนะนำก็บอกพวกเรามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา DING DONG DAD กันด้วยนะครับบ๊ายบาย